มาเด้แล้วตอนนี้ผมอยู่ เอ่อ Roblox นะครับสี่คิง วันนี้เรารับบทเป็นกนกว่ะ เก็บตังค์ก่อนไอ้เหี้ยเพื่อนช่างแม่ง มาดิกูกนกเว้ยมาดิ มาดิ มาดิวะไอ้สัตว์เก่าเหรอเก่าเหรอไอ้เหี้ยมาดิ ไอ้เก่าเหรอ ไอ้แม่งตีเพื่อนเรามาดิ โอ๊ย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 โดนโดนแม่งกูโดนว่ะเพื่อนเออสวย มาดินี่ไงซ้ำซ้ำ ซ้ำศพมาดิ เออซ้ำจนตายอ่ะ มาดิ กนกไหลพ่ายว่ะ เฮ้ยมีเสียงปืนไอ้เหี้ยมันมีปืน เฮ้ยเพื่อนออกมาดิเพื่อน อุ้ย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  โอ้ยโดนยิงหลายดอก ไอ้เหี้ยโดนยิงหลายดอก อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย แม่งเอ้ยแค่นี้ต้องชำระ แค่นี้ต้องเอาอะไร เดี๋ยวเอาอาวุธอะไรไปดีวะ ปากฉลามดีกว่าปะ มาครับมาดิมาดิ คิดว่าเก่าเหรอ เฮ้ยเพื่อนเรารอดว่ะ นี่ โอ้เพื่อนยังไม่ฟื้นเลย เฮ้ยไอตัวนี้ไอพวกนี้มาดิ โอ้โหมีคนใช้ระเบิด แม่งโดนระเบิดปิงปอง มาดิมาดิเก่าเหรอ เก่าเหรอกระหนกเว้ย มาดิ มาดิ เออเอามันเพื่อนเอามันเอามันโอ้ไอโหลนเพื่อนกูโดนโดนยับไอโหลนโดนยับอืม โอ้ยไอนี่ไอนี่มีปืนไอนี่มีปืนไอนี่ตัวอันตราย แม่งมีของไอ้เหี้ย มีของแล้วไงอะมาดิ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ มา มาตัวตัวไส้เดียว มาดิ มาดิซอยนี้ซอยนี้พี่คุม อุ้ยเป็นไงล่ะเพื่อนมึงล้มไปแล้วมาดิ เฮ้ยโอ้โห โอ้โดนข้างหลัง อ้าวกูรอดโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนอีกแล้ว มาเป็นหมวกตัวหมวกกันน็อกเลย วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ มันเป็นไปตาม feel นะ โหยังซื้อปืนไม่ได้เลย ซื้อปืนปากกาป่องแป่ง ปืนแม่งก็แพงชิบหาย มาดิมาดินี่ไงหมัด มาดิหมัดพิฆาต ใช้มีดแล้วกลัวเหรออืมไอ้โล้นมีปืนเหรอ มีปืนเหรอโล้น มาดิ มาดิเจอเปิดหัวเปิดหัวเปิดเน่งมึงอ่ะเปิดเน่งมึงอ่ะ มาดิลูกหมดลูกหมดก็เจอกู มาลูกหมดก็เจอกูไอ้โล้น ล่วงไปดิ อย่าทำตัวเป็นโล้นซ่า อ้าวไอ้นี่ไอ้นี่ล้มไอ้นี่ล้ม ไอ้นี่ล้มกูสามารถเอาเงินด้วยมาดิ มาดิ โอ้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยโอ้โหยิงตัวทะลุเลยแม่งดูดิ มาดิปากฉลามแล้วกลัวปะล่ะปากฉลามแล้วกลัวปะล่ะ มามึงเข้ามึงเข้ามาอืมอืมหน้าเถื่อนเนาะ หน้าเถื่อนเนาะ อี เออมาดิ โอ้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  ไอ้โลนั่นมีปืนไอ้โลนั่นมีของ มาดิปากฉลามแล้วกลัวปะล่ะ มามามา ปากฉลามก็เจอกับหมัดนี่ไง skill จุกลบ อุ้ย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 แม่งมันยิง มีตัวเจือก เมื่อกี้มีตัวเจือกมาดิ มาใหม่มาใหม่ ปากฉลามเหรอนี่ไงเจอสาวเจอสาวเป็นไงล่ะโถ โอ้ยโอ้โห แม่งพวกกันมาเต็มเลยยังไม่ได้เก็บตังค์เลยอ่ะ ประมาณพันห้าก็น่าซื้อได้แล้วนะ อืมไอ้โล้นไอ้โล้น โดนโดนไม่เข็ดเหรอ ฮะโดนไม่เข็ดเหรอ นี่ไงปืนมึงเหรอปืนเหรอมานี่มาให้กูสาวเน่งดิมา มา โอ้โหแม่งเยอะเกินอย่านะเว้ย ดูด้วยนี่ใครโถ มาดิ มาดิ แม่งเอาเหรอ มาดิตุ๊ด มา เออฟักปืนเหรอ ฟักปืนเหรอ มีปืนยิงไม่โดนก็เท่านั้นวะ มาดิ เออเนี่ย โดนตีหมวกกันน็อก มึงโดนตีหมวกกันน็อก มา มา เด็กบ้านไหน อืมเอาดิ เพื่อนมึงหนีอ่ะ เพื่อนมึงหนีอ่ะ เพื่อนมึงไม่ช่วยมึงอ่ะ มาดิ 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 เก่าเหรอ มีมีดแล้วก็กลัวปะล่ะ มึงมา มึงมา ต้องเกิด กูต้องเกิด กูบอกแล้ว กูเอาสุด กูเอาสุด มา ให้สอง มาดิ มันตายว่ะ เรียบร้อย มาดิ โอ้โห ตีนบาน ตีนบานครับ ฟุบฟุบฟุบหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล วู้วู้ มา มา แม่งมา ไม่มีอะไรจะเสีย ตอนนี้มีแต่หมัด มีแต่หมัด มาดิ มาดิ มีสิบเอ็ดเหรอมึงอ่ะ อืม อืม มาดิ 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 เจอหมัด <coughs> ไม่เป็นไร กูมียาแก้ปวดทำไมอ่ะ อะไรเฮ้ย เฮ้ย อืม ไอ้นี่ คนละโรงเรียนกันนี่ว่า มาดิ กูเฮลได้เรื่อยๆ ทำไมอ่ะ ไอ้นี่ ไอ้นี่งานฟรีว่ะ มาดิ งานฟรีเหรอมึงอะ ฮะ งานฟรีเหรอมึงอะ ฮะ ตังค์เยอะด้วยนี่ มาดิ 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 แล้วไงอะ มีแค่ไม้ฟรีกลัวปะล่ะ
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมด
เรา เราต่อยแรงนะ เรา เราต่อยแรงนะ เอาเหรอ ไม่ไหวเหรอ
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
อะดรีนาลีนเราเต็มว่ะ มาดิ ลุกขึ้นมาดิ จอก นี่มาดิ มาดิ นี่มาดิต่อยต่อยเหน่งแตกอ่ะมาดิโล้น มาดิต่อยเหน่งแตกอ่ะมา มา นี่อะมาดิ มาดิกูเปียวนะ มามึงจะตายอะดิโถโล้นมามาตบตบเหน่งทีดิมามา มาดิ มาดิ โถลอยเพื่อนมาแล้วไงอ่ะนี่อ่ะ ต่อยต่อยเพื่อนมึงด้วย มาดิ มาดิโล้นอืม เนี่ยมามามา มาดิให้สาม เจ็ดเคศึกครั้งนี้มึงต้องจารึก ว่ามึงสามหนึ่งมึงโดน มาดิ <coughs> สามลุมหนึ่ง มาดิแล้วไงอ่ะกลัวปะล่ะ มาดิ จะเอาก็เข้าที่แคบมาแค่นั้นแหละมาดิ มาดิ มาดิ แล้วไงอ่ะ มาก็มาดิครับมาดิอินหนอ มาดิลุกมาแค่นั้นแหละ นี่อ่ะตบ ตบหัวเน้งแตกอ่ะ ตบเน้งแตกอ่ะ เฮ้ยอย่าไปกลัวเพื่อนใส่เลย นี่อ่ะเต็มที่ก็ รอลูกหมดมาดิ มาดิตอนนี้เป็นชีวิตจริงนี่ผมเตะตัดขาเลยเนี่ย เตะตัดขามาดิ กนกเล่นโปอ่ะร้องโปอ่ะ เฮ้ย ภาษา อะ เอาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์ แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ และเดี๋ยวจะมา ทำแนว โฟร์คิง ให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
I won't stop till I wear the crown.